คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับอ่าเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับสองตัวบนนะครับ ดับสองตัวบนเรามาดูนะครับอ่ะในสูตรอ่าดับคืออะไร ดับคือคาดว่าในตัวเลขที่เราคำนวณนะครับ ที่เราคำนวณเลขดับออกมานะครับ คาดว่าจะตัวเลขที่เราคำนวณนั้นจะไม่ปรากฏในงวดถัดมา ไม่พบในตัวเลขสองตัวบนนะครับ ของรางวัลที่หนึ่งนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ไม่งงนะ ดับคือไม่ปรากฏตัวเลขนั้น คาดว่าจะไม่ปรากฏในงวดถัดมานะครับ แต่ก่อนอื่นนะเราก็ต้องมาดูสถิติก่อนนะครับ ว่ามันมีวิธีการคำนวณอย่างไร แล้วก็มีสูตรการเดินอย่างไรบ้าง เดินดีไม่ดีอย่างไรนะครับ ในสูตรนี้มีวิธีมีสูตรเริ่มเดินดีแบบไม่หลุดเลยนะครับ ตั้งแต่ สิบหก มีนาคม หกสาม ครับนะครับ สถิติรวมแล้ว สิบสอง งวดการคำนวณครับ ที่แบบไม่หลุดเลยนะครับนะครับอ่ะเรามาดูนะครับอ่าสิบสองงวดนี้คือไม่รวมงวดปัจจุบันที่เราจะคำนวณกันนะครับ อันนี้คือคำนวณงวดที่ผ่านมาแล้ว แต่ว่าผมจะแสดงสถิติการคำนวณให้ได้เห็นตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคม หกสาม นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ให้เห็นว่ามันสูตรมันเดินจริง แล้วก็คำนวณจริงๆนะครับ ไม่ได้ยกยกเมฆมาเนาะ โอเคครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งครับ คูณด้วยสองนะครับ ศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์ครับ สู่หลักแสนคูณสองครับ หลักร้อยคูณสอง หลักสิบคูณสองครับ ศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์ครับ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ เก้า สอง สิบแปดครับ ได้ผลรวมเป็นสิบแปด บวกบนก่อนให้เรียบร้อยนะครับ บวกลบคูณหารข้างบนให้เรียบร้อยก่อนได้สิบแปด สิบแปด สิบแปดบวกสองครับสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบใส่ศูนย์นะครับ ใส่ศูนย์ ศูนย์คูณเจ็ดก็ได้ศูนย์ครับได้ตัวเลขศูนย์และศูนย์นะครับ เรามาดูนะครับหนึ่งมิถุนายนหกสามครับออกแปดสามหนึ่ง ห้าเจ็ดสองตัวล่างออกสองสี่ครับ เลขศูนย์ครับไม่ปรากฏในสองตัวบนเลยไหมครับสองตัวบนออกหกเจ็ด นะครับ มีซาวประกอบด้วยขายของนะครับหนึ่งมิถุนายนหกสามครับออกแปดสามหนึ่ง ห้าเจ็ดสองตัวล่างออก สองสี่นะครับหลักแสนคูณด้วยสองเหมือนเดิมนะครับอย่างที่ผมบอกนะอ่ะเราเอาคูณไปเลยแล้วกันเนาะ แปดสองสิบหกครับห้าสองสิบหกสองสิบสอง สิบหกบวกสิบ สิบหกบวกสิบเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสิบสอง เป็นสามสิบแปดนะครับ สามสิบแปดบวกอีกสองครับสามแปด สามเก้า สี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์คูณเจ็ดครับศูนย์คูณเจ็ดก็ได้ศูนย์นะครับได้ผลการคำนวณศูนย์และศูนย์นะครับ สิบหกมิถุนายนหกสามครับออก ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งหก เก้าหกเจ็ดสองตัวล่างออก หกสี่ นะครับ เลขศูนย์และศูนย์ไม่ปรากฏในสองตัวบนนะครับมันออกหกเจ็ดนะครับแล้วคำนวณต่อนะครับ หลัก ห้าสองสิบ เก้าสองสิบแปดนะครับสิบบวกสิบแปดบวกหกสองสิบสองบวกสิบสองเป็นเท่าไหร่ครับ ช่วยกดคลิกตามไปด้วยนะครับ เป็น สี่สิบนะครับ สี่สิบบวกสองครับเป็นสี่สิบสองใส่สอง สองคูณเจ็ด สองคูณเจ็ดก็เป็นสิบสี่นะครับได้ดับ เลขดับสองและสี่นะครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสามครับออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปด สองตัวล่างออกแปดสามครับ เลขสองและเลขสี่ครับคาดว่าจะไม่ปรากฏในสองตัวบนนะครับเห็นไหมครับ สองตัวบนนึกว่าจะมาออกห้าแปดกับสองและสี่ไม่ปรากฏในสองตัวบนเลย นะครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสามครับคำนวณต่อนะ สามสองหก บวกด้วยสองสองสี่บวกด้วยห้าสองสิบหกบวกสี่บวกสิบ เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสองคงที่ครับเป็นยี่สิบสองใส่สอง สองคูณเจ็ดสองเจ็ดสิบสี่นะครับได้ ดับสองและสี่นะครับ สิบหกกรกฎาคมหกสามครับออกแปดเจ็ดสาม สองแปดหกสองตัวล่างห้าสาม สองและสี่ไม่ปรากฏ ที่คำนวณมานะครับเรามาเช็คในว่าจะมา สอง สองตัวบนว่าจะมาออกอะไรแปดหก นะครับสองและสี่ไม่ปรากฏในสองตัวบนเห็นไหมครับ ก็ตัดทอนเลขแค่เหลือน้อยลงไม่สุดนะครับสิบหกกรกฎาคมหกสาม นะครับคำนวณต่อ แปดสองสิบหกบวกด้วยสองสองสี่ หกบวกสี่บวกแปดสองสิบหกบวกได้สิบหกครับ เป็นเท่าไหร่ครับเป็น สามสิบสามสิบหกสามหกบวกสองสามหกสามเจ็ดสามแปด ใส่แปดครับแปดคูณเจ็ด แปดเจ็ดเท่าไหร่ แปดเจ็ดห้าสิบหกใส่หกครับ นะครับได้ดับแปดและหกครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามครับออกห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งสองตัวล่างออกเก้าสองนะครับ ห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งสองตัวล่างเก้าสองนะครับ หลักแสนแล้วหนึ่งคูณด้วยสองครับห้าสองสิบ สิบบวกด้วยสามสองหก เป็นสิบหก บวกด้วยเก้าสองสิบแปดนะครับ บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ เป็นสามสิบสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสองสามสี่สามห้าสามหก ก็ใส่เฉพาะตัวเลขท้ายคือเลขหกนะครับ หกคูณเจ็ด สองสามหกหกเจ็ดสี่สิบสองใส่สองครับ ได้ดับหกและสองนะครับ สิบหกสิงหาคมหกสามครับออกเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งสองตัวล่างออกแปดแปดครับ เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งสองตัวล่างแปดแปด นะครับ สองตัวบนออกอะไรหนึ่งหนึ่งเลขหกและสองไม่ปนในสองตัวบนเห็นไหมครับ มันจะได้ซื้อลอตเตอรี่น้อยชุดนะครับสิบหกสิงหาคมหกสามครับ เก้าสองสิบแปดบวกด้วยแปดสองสิบหกสิบแปดบวกสิบหกบวกด้วยสองหนึ่งสอง เป็นเท่าไหร่ครับ บวกข้างบนก่อนนะครับ เป็นสามสิบหกสามหกบวกสองครับสามหกสามเจ็ดสามแปดใส่แปด แปดคูณด้วยแปดคูณด้วยเจ็ดครับแปดเจ็ดห้าสิบหกได้ดับแปดและหกครับ ดับแปดและหกในสองตัวบนเรามาดูนะครับหนึ่งกันยายนหกสามครับออก เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด สองตัวล่างเก้าแปดครับแปดและหกไม่ปรากฏในสองตัวบนสองตัวบนออกเก้าและเก้าออกเก้าเจ็ดครับนะครับ ต่อมาครับหนึ่งกันยายนหกสามครับ ออกเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด สองตัวล่างออกเก้าแปดนะครับหลักแสนคูณสอง เก้าสองสิบแปด บวกด้วยสิบแปดบวกด้วยสิบแปด สิบแปดบวกสิบแปดบวกสิบแปดเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่บวกสองครับห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหกใส่หก หกคูณเจ็ด หกเจ็ดสี่สิบสอง ใส่สองครับ ได้ดับหกและสองนะครับ สิบหกกันยายนหกสามครับออกสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองตัวล่างออกห้าเจ็ดนะครับ อ่ะเรามาดูนะครับ เลขหกและเลขสองครับไม่ปรากฏในสองตัวบนเห็นไหมครับ สองตัวบนงวดถัดมาออกแปดสามครับเห็นไหมครับ เลขดับ ไม่ปรากฏในสองตัวบน สิบหกกันยายนหกสามครับคำนวณต่อนะครับ สองสองสี่บวกด้วยศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์แปดสองสิบหก สี่บวก ศูนย์ บวกสิบหก เท่ากับ เรียบปรมเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกสอง ยี่สิบบวกสองเท่ากับยี่สิบสองใส่สอง สองคูณเจ็ดก็เป็นสิบสี่นะครับได้ดับสองและสี่ นะครับ หนึ่ง ดับเมื่อกี้ดับดับสองและสี่ใช่ไหมครับสองและสี่ไม่ปรากฏในสองตัวบนครับในงวดถัดมา งวดถัดมาออกเก้าและสามนี่ครับ ต่อมาครับคำนวณต่ออันนี้เดือนหนึ่งตุลาคมหกสาม นะครับ ออกแปดสามเจ็ดแปดเก้าสามนะครับแปดสองสิบหก แปดสองสิบหกเก้าสองสิบแปดสิบหกบวกสิบหกบวกสิบแปดเป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็นห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบบวกสองก็เป็นห้าสิบสองใส่สอง สองคูณเจ็ด ก็เป็นสิบสี่ได้ดับสองและสี่นะครับ ในสองตัวบน สองและสี่ไม่ปรากฏในสองตัวบนครับไม่ว่าถัดมาเห็นไหมครับ สิบหกตุลาคมหกสาม ออกสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่งสองตัวล่างสามแปดครับ สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสองเป็นสี่นะครับศูนย์คูณสองได้ศูนย์ห้าสองสิบ สี่บวกศูนย์บวกด้วยสิบ เป็นเท่าไหร่ครับเป็นสิบสี่ ได้ผลรวมเป็นสิบสี่นะ สิบสี่บวกสองสิบสี่สิบห้าสิบหกใส่หก หกคูณเจ็ดหกเจ็ดสี่สิบสองนะครับได้สอง สี่สิบสองก็นำตัวเลขสองมาวางเช็คตัวเลขท้ายมันนะได้ดับหกและสอง นะครับ ต่อมาครับ เขียนลืมเขียนวันที่เลย นะครับ หนึ่งพฤศจิกายน นะครับอ่ะ หกและสองไม่ปรากฏในสองตัวบนใช่ไหมครับสองตัวบนออกศูนย์และออกศูนย์สี่ นะครับ ต่อมาคำนวณต่อครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสอง หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสองนะครับหลักสิบรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสอง นะครับห้าสองสิบสี่สองแปดศูนย์คูณสองได้ ศูนย์นะครับสิบบวกแปดก็เป็น สิบแปด สิบแปดบวกสองครับสิบแปด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบก็ใส่เลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์คูณเจ็ดศูนย์คูณเจ็ด ศูนย์คูณเจ็ดก็ได้ศูนย์ครับ ดับเลขศูนย์ครับ มาการันตีสองตัวเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คุณเลือกใช้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นสูตรของดับสองตัวบน นะครับอันนี้สถิติมันเดินตั้งแต่สิบหกมีนาคมหกสามครับ จำนวนงวดสถิติที่เดินมาสิบสองงวดครับไม่รวมงวดปัจจุบัน นะครับ ที่เราเพิ่งคำนวณไปนะครับดับ เลขศูนย์นะครับ โอเคนะครับถ้ากดติดตามก็จะได้เห็นในทุกส่วนของการคำนวณนะครับทั้งสูตรสั้นระยะสั้นระยะยาวลงเราจะลงให้หมดเลยนะครับ ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับแชร์ขึ้น Facebook ได้ แชร์ลงใน ไลน์ได้นะครับ รู้ก่อนรวยก่อนนะครับ กับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ